สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับมิวเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีจ้าพวกเราก็ออกจากบ้านก่อนเวลาประมาณ
เช้านี้
30 นาทีนะคะ เพราะว่าจะต้องไปแวะที่ตลาดสดจ้ะเป็นตลาดสดนะคะ แล้วก็จะมี ตลาดผักด้วยค่ะ มันก็อยู่ละแวกเดียวกันนั่นแหละค่ะ ก็เป็นชาวพม่านะคะ ส่วนมากก็จะขายของในตลาดสดนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวมิวก็จะไปแวะซื้อผักนะคะ
แล้วก็จะ
ไปหาดูอะไรเล็กๆน้อยๆจะไปเดินเล่นด้วยนะคะ ช่วงนี้มิวก็ทำงานทุกวันเลยนะคะทำงานตอนเช้าเลิกอีกทีก็ดึกเลยจะไม่ค่อยมีเวลาออกมาข้างนอกเลยนะคะ ถ้าจะเป็นช้อปปิ้งส่วนมากมิวก็จะให้ซิลินออกมาเป็นส่วนมากจ้ะ เพราะว่ามิวอยู่ดูแลร้านนะคะ ส่วนซิลินเขาก็จะเป็นคนไปหาซื้อของแล้วก็ช้อปปิ้งให้มิวจ้ะ มิวก็อยากจะออกมาช้อปปิ้งเองบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีเวลาเลยนะคะ ช่วงนี้นั่นแหละค่ะมิวก็หาซื้อของนะคะ ซื้อผักใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนี่แหละจ้ะก็พากันรีบซื้อรีบเดินนะคะ แล้วก็พากันไปที่ร้านเลยจ้ะจากตลาดสดนะคะไปที่ร้านใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนี่แหละจ้ะก็ถึงแล้วนะคะ มันเป็นทางผ่านจ้ะทุกคนมันไม่ได้ไกลกันมากเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยจ้ะถึงร้านมิวก็รีบเอาโต๊ะเอาอะไรออกมานะคะ
พอมา
จัดร้านเปิดร้านเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาร้านตั้งแต่เช้านะคะ มิวก็หาโต๊ะหาเก้าอี้ให้ลูกค้านั่งก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาเมนูวางให้ลูกค้าจ้ะเช้านี้ก็ประเดิมด้วย Irish Coffee นะคะ ลูกค้าก็มาแล้วยังไงล่ะมิวก็หาโต๊ะให้นั่งเลยจ้า ไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะ จัดเมนูวางเมนูยังไม่เสร็จไม่เป็นไรจ้าให้ลูกค้านั่งรอก่อนนะคะ แป๊บนึงมิวก็รีบเข้ามาในเคาน์เตอร์เลยจ้าทำ Irish Coffee ให้ลูกค้านะคะ แล้วจากนั้นเพื่อนซิลินก็ตามมาติดๆเลยจ้าเช้านี้ก็ยังไม่พร้อมเลยนะคะ เปิดร้านก็ยังไม่เสร็จก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ
โต๊ะอะไร
มิวก็ต้องรีบเข้ามาในเคาน์เตอร์จ้าหาเครื่องดื่มให้ลูกค้าแล้วก็ให้เพื่อนซิลินนะคะสองหนุ่มเขาก็คุยกันเม้ามอยตามประสาเพื่อนนะคะ
เพื่อจะ
ตามประสานักธุรกิจใหญ่นี่แหละจ้ะ <laughs> เจอกันทีไรก็เม้ามอยเรื่องการเรื่องงานนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะส่วนลูกค้าก็รู้งานมากๆเลยนะคะ ตอนเช้าก็เข้ามาตั้งแต่เราไม่เปิดร้านนู่นเลยจ้ะแล้วก็ช่วงเที่ยงๆเหมือนเดิมนะคะ ปล่อยให้เราแบบว่า เหงาอยู่คนเดียวจะมาอีกทีนู่นแหละช่วงดึกๆ หรือว่าช่วงที่เราจะปิดร้านนู่นแหละจ้ะลูกค้านี่จะรู้งานประจำเลยนะคะ โอ้ยนอกจากอะไรดอกจ้ะทุกวันนี้นั่นแหละจ้ะมิวก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็แบบนี้แหละจ้ะ วันนี้มิวก็ได้ลาบหมูนะคะ แล้วก็ข้าวสวยนี่แหละจ้ะช่วงเที่ยงๆนะคะสายๆนี่แหละ ก็กินง่ายๆไปก่อนนะคะ ส่วนซีรีนเขาก็กินอาหารของเขานั่นแหละจ้ะแซนด์วิชก็ว่ากันมิวก็นั่งพักผ่อนได้สักพักหนึ่งนะคะ
ไปนะคะ
แล้วก็หาเวลามาทำสะระแหน่จ้ะเพราะว่าสะระแหน่ของเรามันก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วก็เน่าหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะเอาอันเก่าไปทิ้งค่ะ อันเก่าก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ มันไม่สวยแล้วจ้ะ มิวก็จะเอาไปทิ้งขยะเลยนะคะ แล้วก็จะเด็ดเอาอันใหม่ๆที่เราซื้อมาเมื่อเช้านี่แหละค่ะ ก็จะใส่ในกล่องไว้เหมือนเดิมนะคะ จะเก็บไว้ในกล่องค่ะ แล้วก็จะเอาผ้าชุบน้ำนี่แหละจ้ะ ผ้าสีชมพูนะคะ ชุบน้ำเราก็จะเก็บเอาไว้ได้นานนะคะมิวก็ทำงานไปแล้วก็ต้องดูลูกค้าข้างนอกด้วยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้านั่งอยู่ประมาณคนสองคนนี่แหละจ้ะ ลูกค้าก็เข้ามาสั่งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มิวก็จัดให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ให้ลูกค้านั่งดื่มข้างนอกชิลๆเลยนะ มิวก็อยู่ข้างในนี่แหละค่ะ ก็คอยมองลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วยจ้ะ สะระแหน่ของเราวันนี้ก็สวยๆนะคะ น่าจะกินกับขนมจีนอร่อยเนาะ นี่แหละจ้ะ มิวก็จะเด็ดเอาแต่ใบนะคะ ส่วนยอดมิวก็จะเหลือเอาไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้ ตกแต่งหน้าค็อกเทลเหมือนเดิมจ้ะ เครื่องดื่มของเราก็จะใช้ใบสะระแหน่ตกแต่งด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองด้วยจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนซีรินก็เข้าในครัวจ้ะ มิวออกมาข้างนอก ซีรินก็ไปทำแป้งนะคะ เป็นแป้งโฟกาชะนี่แหละจ้ะ โอ้ยมิวพูดไม่ถูกนะคะ ก็จะไปทำแป้งนะคะ เตรียมเอาไว้เนาะ เพราะว่ามันก็หมดแล้วจ้ะ จะว่าหมดเลยก็ไม่ใช่นะคะ เหลืออยู่ประมาณ2ชิ้นนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำเพิ่มนะจะไม่พอขายนั่นเองจ้าก็ทำงานอยู่ในครัวนะคะ
เดี๋ยว ซีลิน
มิวอยู่ในเคาน์เตอร์ ส่วนพนักงานก็อยู่ข้างนอกจ้ะ ช่วงที่ซีรินเขาพักแป้งนะคะ ทำแป้งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการพักประมาณ1ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ มิวก็ให้ซีรินออกไปซื้อขาหมูให้หน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นๆอยากจะกินต้มยำขาหมูจ้ะ ซีรินเขาก็โทรมาบอกนะคะว่าขาหมูหมดมิวจะเอาอะไรแทน มิวก็เลยบอกว่าเอาน่องไก่ก็ได้นะคะ สรุปแล้วไม่ได้กินขาหมูเลยค่ะ วันนี้ผิดพลาดมากเดี๋ยววันหลังเราค่อยแก้ตัวใหม่นะคะ
เลยนะคะ
ก็ได้ขาไก่มาแก้ขัดไปก่อนเนาะจะพาตัดกลับมาที่
ก็
แป้งเลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะให้ดูหน้าตาของแป้งโฟกาเชียโฟกาชะนี่นะคะ 1 วันเราก็ไม่ใช่ค่ะ 1 เซตนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะตัดออกมาจะได้ประมาณ 6 แผ่นนะคะ ก็จะไซส์อยู่ประมาณนี้นะ แป้งของเรากรอบนะคะ กรอบนุ่มนะคะ นุ่มฟูมากๆเลยจ้ะซิลินเขาก็เป็นคนทำเองเลยนะคะออกมาจากในครัวพอดีนะคะ
มิวก็เดิน
ลูกค้าก็เช็คบิลจ้ะมิวก็เลยเอาบิลไปให้ที่โต๊ะนะคะ หลังจากนั้นประมาณ 5 นาทีจ้ะลูกค้าโต๊ะที่มิวเช็คบิลนะคะ
เดิน
เอาตังมาให้นะคะ เอาทิปมาให้จ้ะเยอะมากเลยนะคะ โอ้วันนี้ได้ตังค์แล้วจ้ะได้ตังค์เยอะมากเลยนะคะ โต๊ะหนึ่งก็ได้หลายบาทก็ถือว่าคุ้มนะคะ <laughs> นั่นแหละจ้ะสู่กันฟังนะคะ
เมาท์มอย
สนุกสนานไปจ้ะไม่มีอะไรมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็เรื่อยๆชิวๆลูกค้าออกไปเช็คบิลหมดแล้วนะคะมิวก็จะหาเวลาว่างจะไปทำต้มยำขาไก่จ้ะไม่ได้ขาหมูเราก็กินขาไก่แทนนะคะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยววันหลังเราก็จะแก้มือใหม่นะคะ ส่วนซีลีนนั่นเหรอคะเขาก็จะมีมันบดจ้ะมิวทำมันบดไว้ให้เรียบร้อยซีลีนเขาก็ชอบกินมันบดกับแฮมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจ้ะก็กินอาหารเบาๆไปก่อนนะคะก็เอาบรรยากาศเหตุการณ์วันนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ
จ้ะ
ยังไงแล้วมิวก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนจ้ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ ยังไงมิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า